สองสามไปกดพี่ภูมิพี่ภูมิ <laughs> ครับผมก็สวัสดีกันด้วยเลยนะครับผมนะวันนี้จะมาแต่งตัวเป็นตัวผู้หญิงแล้วเราจะไปจีบผู้ชายคนเดียวนะครับผมจะไปรุมจีบถ้าจะมาดู reaction ว่าเขาจะพิมพ์อะไรแล้วเขาจะแสดงปฏิกิริยาอะไรยังไงเฮ้ยพูดถูกได้ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมนะไป จีบผู้ชาย
เฮ้ยฮิวอีกว่ะ
โอ้
หาผู้ชายหาผู้ชายเร็วๆหาผู้ชายเราจะจีบผู้ชายกัน
นี่เนี่ยโคตรเท่โคตรเท่คนเนี้ยโคตรเท่
ไหนไหนก็เท่อะเท่อะอ้าวเท่ได้เหรอได้
เนี่ย
ฮิวอีกฮิวอีกฮิวอีก
ได้ได้ ได้เชื่อ เชื่อเออชื่ออะไรอ่ะเฮ้ยดอกไม้พร้อมกันเว้ยดอกไม้พร้อมกันเว้ยหนึ่ง
ว่าไงครับ
สองสาม <laughs> ดูดิมันโดนอ้อมเราด้วยผู้หญิงอ่ะ โอ้ชื่อภูมิครับเอ้ยชื่อภูมิชื่อภูมิเอาแล้วเอาแล้ว โสด
ชื่อโคตร
ไหมคะเฮ้ยโสดไหมคะ มีไม่เอกเปล่าไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้
เราไม่สวยนะ
ไม่สวยสวัสดีครับเอ้ยเนี่ยได้ผู้ร่วมอุดมการณ์อีกหนึ่งคนเฮ้ยเราจะให้ดอกไม้พร้อมกันนะหนึ่ง สองสาม
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเราจะ
เรียกเขาให้
เราจะปั่นอะไรก็ดีวะเราจะปั่นอะไรก็ดีวะนมเศร้า เราโสดนะ เราโสดนะอ่าเฮ้ยพิมพ์นี่หนึ่งพันสี่สี่ หนึ่งพันเลยเหรอ
<laughs>
โอ้หนึ่งพันนี่โอ้โห มันจะไม่ทับเราตายเหรอวะ กิน เออรู้
เกินเกิน
รู้หรือไม่พี่ภูมิเฮ้ยพี่พี่ว่าพี่ภูมิพร้อมกันที่พี่ภูมิ
ปุ่ม
หนึ่งสองสามไปกดพี่ภูมิพี่ภูมิ อะไรครับ เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยให้ดอกไม้เหมือนเดิมหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่ง อ่ะหนึ่งสองสาม เย้ว่ะพี่ขออยู่ตรงกลางดิออนเดี๋ยวพี่ขออยู่ตรงกลาง
เชื่อเฉย
โอ้โหเกินไป
อ่ะให้ให้ดอกไม้พร้อมกันดอกไม้พร้อมกัน
เกินไป
หนึ่งสองสาม
ยายเค
เอ้ย ฮู้ฟันอยู่คนเดียวอย่างเราสี่ต่อหนึ่งอ่ะสี่ต่อหนึ่งอ่ะ แบกแรงแดงหน่อย
เออเราขึ้นแล้วด้วยว่ะ
เฮ้ยเขาแรงกันอะไรวะเฮ้ยเขาแรงแดงเลยด้วย
ยีดไอ้
เฮ้ยตามไปเล่นไป
เคียนเขาว่าอะไรเนี่ย
ไปไปปั่นคนอื่นไปปั่นคนอื่นพอแล้ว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  ตอนนี้เราก็มาหาผัวนะครับสี่สาว <laughs> สี่
ทุเรศอะทุเรศจัดการ
สี่สาวสี่สาวครับเดี๋ยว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 ผัวผัวมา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  มาเออ ให้ดอกไม้พร้อมกันให้ดอกไม้พร้อมกันหนึ่งสองสาม ไอ้ อร่อย
อร่อย
อ
อร่อย
ร่อย สไตล์โชเร่ ดีค่ะ ดีค่ะ
ที ที
สี ชื่ออะไรชื่ออะไรถามได้ชื่ออะไรชื่อชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
โอ เอ็ม จี โอ้ my god
Oh my god <laughs> ชื่ออะไรอ่ะ ท็อปเอ้ยชื่อท็อปเว้ยท็อป
ชื่อท็อป
เฮ้ยคนฝรั่งวะนี่
เฮ้ย
ฝรั่งวะนี่
เฮ้ยพี่พี่พี่ท็อปเหมือนกันพี่ท็อปนะพี่ท็อปภาษาไทยนะ พี่ท็อปพร้อมกันนะอ่าเสร็จเสร็จเสร็จแล้วบอกพี่
เดี๋ยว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 
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ครับ
พร้อมยังไงพร้อมยัง
พอแล้วพอแล้ว
หนึ่งสองสามกด พี่ท็อป
อ้าวไม่ขึ้นน่ะ
พี่ท็อป <laughs> เอาแล้วเอาแล้วโดนปั่นแล้ว เดี๋ยวดิเดี๋ยวดูพี่ท็อปเขาจะพิมพ์อะไรกับเรานะครับ ใช่เอ้ยจีบได้ไหมพิมพ์พิมพ์พร้อมกันพิมพ์จีบได้ไหมคะพร้อมกันนะพร้อมกันนะ เสร็จแล้วบอกเสร็จแล้วบอก พร้อมยังพร้อมยัง เอา เอา
What the fuck was that?
ท็อป เอ้าพี่ท็อปไปแล้วคนโอเคก็สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ละกันนะครับผมเนาะถ้าใครแบบว่าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกเลยนะครับผมเนาะ ก็ทริปนี้ก็มีแค่นี้แหละมันไม่ได้มีอะไรบ้างหรอกนะแค่แบบว่าเรามาลุมจีบเรามาดู reaction ของคนในเกมกันนะครับโอเคถ้าใครอยากดูคลิป Freefire อะไรก็ไปดูอีกช่องหนึ่งกันเลยได้นะครับแบบว่าเป็นช่องน้องๆที่มาช่วยทำนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับผมขอบคุณที่รับชมจนจบเลยนะครับขอบคุณครับ